สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนสายๆ พี่น้อง กล้าก็สิตายเบิดแล้ว แดดพี่น้องแห้งแล้ง กล้าที่หว่านไว้แห้ง อันที่ดำๆ เขียวๆ ดำๆ นะคือมันเริ่มเหี่ยวเนาะ เนี่ย พากันสูบน้ำใส่ น้ำก็บ่หลายดอก กล้าสิตายแดด ไปสูบตะพุ้นใส่ สูบอยู่อันสระอันกกข้อ งัวก็บ่มีฮอดน้ำกินเด้ แถวทุ่งนาเริ่มแห้งเบิดแล้ว อีกอย่างก็บ่มีฮอดหญ้าสิกินบัดทีนี้ เขาเจ้าไถฮุดเบิด หญ้าก็เริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวอีก หลังจากที่เขียว กล้าไฮ่นี่หังกะตกเนาะ หังกะหว่าน หว่านอีกรอบสอง เป็นกล้าข้าวเจ้า อันหม่องที่เขียวๆ ดำๆ น่ะ คือมันเหี่ยว บ่มีน้ำ ดินก็เริ่มแตกเขิบ มันก็สิกลายเป็นกล้าลั่ง กล้างอกเนาะ กล้าแดง มื้อนี้ก็เลยพากันมาสูบน้ำใส่ แต่ละมื้อก็เห็นแต่แสงแดดเนาะ มื้อนี้ก็เลยพากันมาสูบน้ำใส่ น้ำก็จักสิได้จักไฮ่ น้ำน้อยเดียว เนี่ย ปีนี้ฝนบ่ค่อยตกพี่น้อง น้ำยังบ่ทันได้เต็มสระเด้ ฮอดบ่เคิ่งฮอดสระปีนี้ ขนาดว่าน้ำเก่ามันยังเหลือ สูบตกกล้าแน่เนาะ แล้วบาดทีนี้ก็มาสูบใส่ตะกร้า สิพอบ่ น้ำเหลือหน่อยเดียว ฝนยังบ่ทันตกเต็มที่ปีนี้ น้ำเลยบ่เต็มสระ สูบเบิดนี่ก็ว่าสิพากันงมปลาที่นี่เนาะ น้ำมันแห้ง ตะกร้า 3-4 ไฮ่พอดี น้ำเบิดพอดี ทั้งแดดทั้งลม พุ้น สูบไปพุ้นเนาะ ส่วนใหญ่แต่ละมื้อที่ขึ้นมาเฝ้ากล้า เถียงหลังนี้ก็จะเป็นยายบุญเนาะ บางมื้อก็น้องเหมย น้องทำ บรรยากาศดี มีกอหน่อไม้แกงพร้อมเด้ พุ้น หน่อหน่อไม้ หน่อบักใหญ่ บ่อึดหน่อไม้แกงเนาะ มื้อนี้ก็พากันขึ้นมาเถียงนี่จนเบิด เหลือแต่คุณยายอยู่อันเถียงหลังนั้น พากันนั่นมาสูบน้ำใส่ตะกร้า น้ำสิทั่วบ่
อยู่บนหน้าแม่น้อง
แนมลงท่งน่ะขาวๆ น่ะคือดินมันแห้งเบิดแล้วเนาะ หญ้าก็เริ่มสิบ่เขียวเด้ มันสิตายอีกรอบ ขนาดข้าวก็ยัง เนี่ย อันตัวไหนที่เป็นเขียวจัดๆ น่ะคือมันเหี่ยว เฮ็ดหยังกินอีกยายรวย
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อีกแล้ว ก็เดี๋ยวเขาสิสูบน้ำกินปลาอยู่ เพราะว่าแกงหน่อไม้ ยายรวยจะแกงหน่อไม้นะจ๊ะ มันจืดยัง ทางนั้นเขาว่าเขาสิกินปลาอยู่ กำลังสูบน้ำ บรรยากาศเถียงนาท่านผู้ชม หน่อไม้อยู่อันสระกลางท่งก็หลายหลาย หน่อไม้บง หน่อไม้ไผ่ แป๊บเดียว 11 โมงแล้ว ผักกะแยงเพิ่นเตรียมใส่แกงหน่อไม้ นี่ ผักกะแยงกับต้นใหญ่นะพี่น้อง มืดฝนมาเด้อพี่น้อง พอสูบน้ำอย่าบอกว่าฝนสิตก ยายรวยว่าปีใดปีนั้น คันสูบน้ำปีใดฝนตกปีนั้น รอเบิ่งว่าฝนสิตกบ่ แต่ว่าฝั่งน่ะก็ละแห้งแล้ว แต่ยังบ่ทันได้สูบใส่ฝั่งนี่ล่ะ จนกล้ามันเหี่ยว ใส่ข้าวเบือยานางลงไป แกงหน่อไม้ น้ำคือหลายแท้ยายรวย
จักจังหวะ
ลมเลยทีนี้ ลมเพราะว่ามืดฝนมาพี่น้อง <coughs> รอลุ้นว่าฝนสิตกบ่ แต่ละมื้อก็จักสิกินกับอิหยัง บ่ตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้ ปลาแห้งก็มีอยู่เต็มตู้เนาะ ตากไว้ปลาแม่น้ำโขง แต่ว่าบ่ค่อยได้กินดอกพี่น้อง บ่อยากกินบ่อย อันนี้ผงนัวลงไป ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลาร้าเนาะ แกงหน่อไม้ก็บ่ได้ใส่หยังหลายมากมายพี่น้อง มีแต่ปลาแดกกับผงชูรส เดี๋ยวเพิ่นก็สิใส่ผักกะแยงลงไปนำหลัง แกงหน่อไม้ฝีมือยายรวย หอมน้ำปลาร้าหวนๆ พี่น้อง แกงกินอยู่เถียงไฮ่เถียงนา เอาคือมีมะเขือนำ
เอาถิ่มมะเขือใส่เลยนะ
บ่ โอ้ย
บ่มีกระดูก
ถ้าแกงใส่เห็ดหรือว่าใส่กระดูกหมูก็แซ่บอีกแบบเด้ มันสิหอม เบิ่งแน่พี่น้อง งัวก็ย่างหลายหลายอยู่เนาะ หญ้าก็เริ่มแห้ง พุ้น ยายบุญลัดงัว ย่านมันอัน มากินกล้าเพิ่น จักสิสงสารหยัง สงสารกล้า เจ้าของย่านมันตาย สงสารงัว สงสารลูกปลา ตายอันน้ำแห้งเบิด กว่าสิเต็มไฮ่สูบน้ำ เบิดสระพอดี แต่ว่าเบิ่งด้วยตาเปล่ามันเขียวอยู่ แต่จริงนะมันเหี่ยวเด้ มันเหี่ยว มันเริ่มแห้งเนาะ
เลยเอาพริกดิบไม่ใช่ใส่พริกหาว
งัวหลายหลายอยู่แถวท่ง เป็นฝูงเป็นฝูงอยู่ บ่มีน้ำกิน น้ำแห้งเบิดแล้ว
ใส่ผักกะแยงลงไป
ใส่ผักกะแยงลงไป
มีน้ำบ่เนี่ย น้ำหลายเลย
ตักลง แกงหน่อไม้หอมๆ ใส่ผักกะแยง บางคนก็สิใส่อันสะอมเนาะ แต่บ่าวหมีว่ามันเหม็น
ใส่สะอม
สะอม
บ่มัก
แกงใส่ผักกะแยง เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม สุกแล้ว แกงหน่อไม้ ปิ้งปลาแห้ง บรรยากาศเถียงนา
คนมะเขือไว้อีกหนึ่งหก คนจะไป พอ กิน โอ้ ไฟเป็นเก่าเลย
แกงหน่อไม้ เต็มถ้วยบักใหญ่ท่านผู้ชม แกงหน่อไม้กับห่อส้มซื่อพี่น้อง เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ อันนี้ส้ม แม่นซื้อมาฝั่งไทยบ่
โอ้ย
อันห่อส้มหมูพี่น้อง ห่อละ 10 บาท 10 บาทละ 15 นี่ นี่ ดู ห่อส้มหมูหรือห่อส้มใบตอง หนึ่งใบ นี่ พัน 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 จักแม่นจักใบเนี่ย นี่ พูน สามใบ สี่ใบ ตามด้วยนี่อีก นี่เบิ่งแน่ เขาพันเนี่ย พับ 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 พัน นี่ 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 แล้วก็พันด้วยใบมะยม นี่ นี่พี่น้อง ห่อด้วยใบมะยม ใส่ละสูหมูน่ะ นี่ไง นี่ ส้มหมูใส่หนัง นี่ แค่นี้ถือว่าเยอะเด้
ถือว่าใหญ่
ถือว่าใหญ่อยู่ แต่ว่าส้มมันปลาโดหลัก 35 น่ะ เท่าเล็บนี่แหละ เท่าเม็ดลูกอมเนาะ มัดใหญ่ส่ำแขนเนี่ย แกะออกมาแล้วส่ำเม็ดลูกอมเนาะ อันนี้ก็ถือว่าหลายอยู่นี่ 10 บาทก็โอเคอยู่เนาะ ใบตองโพดโพ เบิ่งแน่ สรุปเป็นส้มหมูหรือส้มใบตอง หมูอยู่ไส ส้มหมู อันนี้แกะแล้ว ใบตองกองคืนๆ อยู่ มา มาทำมากินข้าว ไปตึกแฮเลยจักโต
ตัวหนึ่งตัวนี้น้อยมันปล่อยมัน
คือบ่มาปล่อยลงหม้อนี่
เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ เอาออกมาหน้ามือ
เอาแต่เก่ายายรวยคือบ่เห็นออกมาหน้า
น้องเต๋อเราไปออกมา
ยาก บ่จักหมูจักหมา
ที่บวง
มื้อนี้เพิ่นอันมาหักหน่อไม้แกงแต่เช้าพุ้นเด้ มาต้มถ่าแต่เช้า หน่อไม้ก็แถวก่อแล้วบ่ได้อึดหน่อไม้กิน
หน่อไม้บงอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
กล้วยยังนี่นะ
อุ้ย หน่อมันอยู่ลุ่มแฮงหลาย หน่อไม้ป่า หน่อไม้บงหลาย หน่อสี่ขยาอยู่
อันนี้เพิ่นด้วยค่ะเอานี่แหนงเลยหักเอาแต่แหนงมัน
แหนงมันก็หลายบ่ได้อึด ยามนี้บ่ได้อึดหน่อไม้กิน อยากแกงในยามใดนี่ ก่อในข้างล่างนี่
เตรียมรถอยู่ไทย
ต้มไข่ปลาแห้ง
เขาเอากะแล้ว
นั่นเขาว่าเนาะ
กินแล้วเอาลงไปเฮ็ดก่อน
เอามาถามว่าเออยังขายป่าอยู่ขายป่ะ
อย่ากินอิ่มได้ทำ เอาเตาลงไปตั้งอยู่กกข้อเด้อ ไปย่างปลากิน ตำบักหุ่งลูกชิ้นพร้อม
ไปกูจะกินจุกกับไปที่
อันนี้บ่เหลือบ่เป็นไง
มันสิเบิดคักบ่
เห็น ข้อยเห็นอยู่ ตอนสอนเมือแล้วก็สอนบ่ได้เบิดได้ลูกปลานิลน่ะ ที่เอาเมือมันก็ใหญ่เบิดเลยอยู่ฝั่งนั้น ปีนี้สิบ่ปล่อยปลา ปีที่แล้วเนี่ยมาปล่อยหลายทั้งปลานิล ปลาทับทิม ปลาใน เออ พอสิเกี่ยวข้าวบ่เห็นจักโต เจ้าของเขาเอาไปกินจนเบิด พอแล้วข้าวก็เลยเหลือแต่ลูกปลานิลก็เลยสอนไปปล่อยฝั่งนั้น แต่ว่าใหญ่เบิดแล้ว ปีนี้ก็เลยบ่ได้ปล่อยเนาะ ปีที่แล้วซื้อปลามาจากฝั่งไทยพุ้นเด้ มาปล่อย ปีนี้บ่ปล่อย เดี๋ยวเจ้าของเขาสิมากินอีก คนที่ลักก็บ่ได้ใกล้บ่ได้ไกล แถวนี้ล่ะ เออ
เสื้อแดงๆ นี่บ่
แถวนี้ล่ะ ยายรวยมาปลูกหมากแตงไว้ อุตส่าห์มัดหมากแตงแนวไว้ หน่วยใหญ่ๆ ตื่นมาหายเบิด ทั้งแนวทั้งบ่แนวเขาเอาไปกินจนเบิด เอาบ่ได้ปลูกอีกติยายรวยนี่ โอ้ย น้ำแห้งเบิดแหละ
น้ำหนองกระดูดเบิดแล้วบัดนี้
บ่มีน้ำสิหดได้ หมากแตงในสวนน่ะก็สิ บุญคันว่างละสูบน้ำแน่นกอกหดเนี่ยเด้อ เดี๋ยวมันสิตาย
แตงน้อยแตงค่ะ
งานทำทำไม
ชิมลงดินบ่
กระแดง
ฮะ
กระแดง
ดินมันกระแดงมันวางอย่างเชื่อ
เดี๋ยวเสียงจักดับ
เบิดหนองจะได้สองไฮ่แล้วบ่
มันเร่งค่อย
บ่ มันแห้งโพด แล้วบัดนี้กว่าดินมันสิอิ่มน้ำ คันฝนตกรอบนี้ คันตกบ่แฮงอีหลี บ่มีน้ำเด้ เพราะดินมันแห้งเบิดแล้วเนาะ เมื่อก่อนยังว่าดินมันอิ่มน้ำ
จนก้อนขี้ไถขาวพุ่นเลยเนาะ ไปเลย
ก้อนขี้ไถจนขาวเตะคนละปุ่ม
เดือนหน้าสิได้ดำอยู่บ่นี่เหรอ
บ่ส่งเอา
จมก็ว่ามันสิการดีเนาะ มันสิการเดือนหนึ่งเขาว่า
เดือน 8 บ่มีฝน
ผู้ใดตกกล้าก่อนแต่หัวปีคือกล้าเฒ่า บ่ว่าแต่เฒ่าหญ้าก็สิท่วมข้าว
หญ้า
ยามสิดำลกยากอีกเด้ ผู้ใดที่ตกกล้าหล้าโอเคอยู่ ใหญ่พอดีได้ดำ แต่เก่าเขาดำมาได้พี่น้อง ผู้หว่านกล้าก่อนน่ะยาวแล้ว สิเป็นเดือนแล้ว
ไม่ได้หว่านก่อน
ของเฮาฮอด 20 มื้อหรือยังเนี่ย
30 นี่แหละ
ประมาณ 3 ทิศ
นะ พอดีเขาดำ
ประมาณ 3 ทิศ ของเฮาตกกะกันได้ทิตย์หนึ่ง
ของบริษัท
ได้ใส่ทิตย์หนึ่ง ประมาณ 3 ทิตย์
3 ทิตย์กับ 21 มื้อ
ของลุงแพงผมมีคนเขาดำนะ มันอุดมมีน้ำ
ตกกล้าประมาณ 20 มื้อ 20 กว่ามื้อแล้ว
ตักแล้วก็ลงน้ำ
ลุงเลินกะมาเปิดน้ำในอันสระแต่เช้าพุ้น หั้นก็ปิดบางหันน่ะ บ่ยอมสูบเด้ บ่ยอมใส่เครื่องใหญ่
ลากสายยางลงไป
ย่านแต่เปลืองน้ำมัน ลากสายยางลงไปอัน สูบไดโว่ กลัวสิพอทั่วไฮ่ บอกให้เอาเครื่องสูบน้ำสูบ สูบก็บ่สูบ
น้องบ่ได้ลดออกมา
มันก็บ่ทันเหี่ยวของลุง มันมีกินน้ำ
น้ำบื้อนะจ๊ะ ติดใส่ข้าวเดียวนั่นแล้ว น้ำแล้วก็สองสามไฮ่
แป๊บนึง เต็มแล้ว ดูดน้ำ
ไผก็เสียได้โบโลได้โวไรจะแลดจะแลดยามได้สิไปทั่วไฮ่
เบิดมื้อ
ได้ไงล่ะ จิ้มจุ่มเนาะฮะ ได้จุ่มแล้วนะครับ มันไว
แล้วก็บ่จุ่มที่ละแพง
จวดจวดแล้วกันไหนเอาเดี๋ยว
อันน้ำในหั้นคันแม่นเขาบ่ปล่อยโซลาร์เซลล์ลงไปก็แห้งเบิดแล้ว มันเหลือแต่ร่องกลาง แต่ปล่อยโซลาร์เซลล์ลงไปมันเลยอันนั้น
ปลาเค็งนี่เนาะ ใหญ่เจอก็ใหญ่ทำเล็บก็ใหญ่ปลาเค็งอ่ะ สอนมือนะ
หลายเป็นฝูงเป็นฝูงอยู่
ที่หลาย ว่าเจ้าสอนมื้อไหน
มันสอน มันสอนน้องไว้
เพ่งหน้าใส่บ่อย
ไปเที่ยวออกไปน้องแล้ว
มาสอนลูกน้องไว้อีก ไปไม่ใหญ่แต่มันออก
ใครอยู่สิใหญ่ปลาค่อกินเบิด ปลาค่ออยู่หั่นบักหลายๆ โต
นี่น้องนะ
หาเชียร์กินเบ็ด มาทิพมาแกงเบ็ดเอา
ปลาค่อ
ทิพมาแกงเบ็ด มัน
ปลาอื่นน่ะเด้ มันสิกินคือกันแหละ
บ่กิน กินแต่ปลาค่อ
เออ แม่น ปากมันน้อยกว่า
มันใหญ่ดีนี่อยู่เนาะ
บรรยากาศดีๆ พี่น้อง มื้อนี้ลมแฮงกว่าปกติเด้ ลม เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็นอน จองเปไผเปมัน เดี๋ยวสูบน้ำเบิดก็สิได้ไปงมปลา สิมีบ่ปลาค่อใหญ่นะ ฮะ บ่ทำ เดี๋ยวเอาเต่าไปเผาเด้อ
ปลาดุกก็น่าสิมี
เอามาหุงไปตำพร้อม แต่ว่าข้อยเห็นอยู่ได้ปลาใน ปลาในทองน่ะ ข้อยเห็นมันขึ้นมา แต่บ่ใหญ่ดอก ประมาณ 3-4 นิ้วนั่นแหละ
ปลาในทองขึ้นไปปล่อยอยู่เทิง
เดี๋ยวยาก
เดี๋ยวรอลุ้นปลากับน้องทามพี่น้องจ๋า เดี๋ยวกินข้าวแล้วเพิ่นสิไปหว่านแหงมปลาเนาะ
ถ้าหว่านถึงตัวหนึ่ง
ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
สบายดี
ลามบอก
อาญาทอดทำ ไปงมปลานั่น เจ้ามันบืนหนีไปแล้วบ่จัก เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่
เขาจ่องเป